สวัสดี FC ยามเย็นนะคะ วันนี้ครอบครัวมุกตาพาเพลิน ก็ กำลังจะปิดร้านเนาะนะคะ เพราะว่า พอแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นะคะ ลูกค้ากลับแล้วนะคะเพราะลูกค้าขาประจำเราก็มาซื้อทุกคนแล้วค่ะวันนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จนะก็ ทะลุเป้าอยู่นะคะ FC วันนี้นะคะ32แก้วเนาะนะคะแต่ตอนนี้เรามีอะไรมาเอ่ยเราสั่งมาจากบึงโขงหลงซิตี้แบงค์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  นะคะ แฟดส่งเร็วมาก
ใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานนี้วันนี้ได้รับเลย
เหรอ
ปิ้ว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  ของโปรดแอลนะคะ
เปิดพระอบเห็นนางโมลา
ไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้คือ ปลาร้านะคะ ลูกอีสานเนาะนะคะ ต้องกินปลาร้านะคะกินปลาร้าบ่ได้แอลนอนบ่หลับ ง่า2 แพ็คนะคะ จัดไปนะคะอุดหนุนย่าทวดด้วยค่ะนะคะ หลังจากที่โอนตังให้ค่าดูแลเด็กๆเรานะคะ น้องหมาจอนฟอนกับเป้าเป้ากับนอนนี่นะคะ ก็เนี่ยก็ได้ปลาร้าเจียวบองมาด้วย ซื้อนะคะเอาซื้ออุดหนุนนะคะ ไม่ใช่เราขอเพื่อนนะคะ จะได้มีรายได้ด้วยนะคะสำหรับ ย่าทวดกับปู่ทวดนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปฝากใครเอ่ยทันทันทัน จะได้ดูแลร้านให้เราด้วย <laughs> ติดสินบนอุ้ยไม่ใช่นะคะ
ไปฝาก
เวลาพี่มีอะไรพี่ก็มาฝากเราเหมือนกันนะคะ แต่เวลามาฝากเราจะเป็นอย่างนี้นะเจ เหมือนแล้วนะ <laughs> ถุง ถุงตรงนั้นแหละดีๆยกตะกร้าออกใช่
พี่กินไหมเนี่ย
ฮะ
พี่บีกินไหม
ไม่รู้ แฟนพี่บีกินไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แฟนแกมีหลายคนนะไม่เป็นไรหรอกแฟนแกกินแล้ว แต่ว่าแฟนพี่ยุทธกิน
เดี๋ยวเราจะไปฝาก FC ด้วย นะครับผมแฟนพี่ยุทธ
ฝากไปเลยคนละ3กระปุกนะ โอ้ของดีนี่ไฮไลท์ ให้หน่อยๆสิจะขึ้นสีขึ้นฮอดนะคะ หัวหน้าก็น่าจะกลับแล้วเนาะหัวหน้าเขาไม่น่าจะกินเตี๋ยวนะหัวหน้าเนาะ
นะ ไม่น่าจะกินเป็น เดี๋ยวถ้ากินเป็นก็ค่อยเอาให้
ใช่ถามพี่ก่อน ของฝากนะคะ จากเรานะคะก็ไม่มีอะไรค่ะเราคนอีสานเนาะ FC เนาะเราก็มีแต่เนี้ย
อยากนี่นะ
เราก็มีแต่เนี้ยของสี่แหละ ไป เลยนะคะ คลิปน่ารักน่ารักนะคะคลิปของเราก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกันไปฝากกันไม่เนี่ยแหละเนาะไม่ต้องซื้อกันดอก <laughs> เพื่อนอยากเพื่อนก็มาฝากเขาเด้นะคะ
แม่นนะครับ
วันนี้เราก็กินจนอิ่มนะคะ ดึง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  ดึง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  แทนแทน แฟนพี่กินมันไหม
มาจากเดินทางมาจากบึงโขงหลงเลยนะ
โอ้อร่อยนะพี่แจ่วบองฝากให้ FC เมียพี่ยุทธด้วยแฟนพี่ยุทธ
อ๋อของครับครับ
ถ้าพี่ไม่กินก็ให้แฟนพี่กินก็ได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆหนูจะบอกเลย
อ๋อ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 
อยากบอกว่าอร่อยมาก
เลยพี่จะถามว่าหมดยัง
ครับขอบคุณครับ
หนูเอาซื้อมา2 แพ็คเลย
เดี๋ ยวถ้าอร่อยเดี๋ยวเอาให้
เอามาขาย
ไม่
ไม่ขายหรอกมั้ง
ทำไมอ่ะ
เอามาให้พี่ชิม
พนักงานพี่กินเป็นไหม
อ๋อ
เฉย
พนักงานที่นี่กินเป็นไหม
ถ้วยละสาม
เป็นครับเป็นที่เอามาตั้งขายเลย
หัวหน้าทานไหม
หัวหน้าใคร
หัวหน้าคนนั้นน่ะ
ถ้วยละ 30 3ถ้วย100
อ่ะเดี๋ยวผมไม่ขายเลยเนี่ย
ว้าวหนูมาฝากพี่
สามอย่าง 20
หนู แหมกำไรล้วนๆเลยนะพี่
ๆโอ้ สินค้าโอท็อปเลยนะอันนี้
อ่าขอบคุณครับ
ของต้น
ย่าผมทำเอง
ตระกูลเราเลย
ครับครับ
ค่ะเอาไปทานดูพี่
ลองชิมดูถ้าอร่อย ก็
สั่งได้
เดี๋ยวสั่งได้แล้วก็เอามาฝากได้
ตอนนั้น ค่ะฝากได้เพราะเอาหนูกินประจำ
ครับได้ครับ ครับ
ก็เลยสั่งมา
ถ้าหมดหนูก็สั่งมาตลอด
ครับครับ
มาจากที่นู่น
ไปขายกระปุกละ50 3 กระปุก 500
อุ้ย กำไรเกินไปพี่ <laughs> ให้ทานค่ะ
นะ
จ้าผม
ครับ
ครับ
ครับครับ
ค่ะกินกับเนื้อแห้งก็ได้พี่อะไรแบบปลาหมึกแห้งเนี่ย
ครับ
รับรองว่าอย่างนี้เลยอร่อยมากๆและจะหาที่ไหนไม่ได้
ข้าวร้อนๆใช่
ได้ได้เดี๋ยวค่อยโปรโมทให้ครับ
จริง
ครับ
โอ้ไม่ได้ให้โปรโมทให้พี่ชิม แต่ว่าถ้าพี่อร่อยพี่ก็โปรโมทก็ได้
เออ
ถ้าโปรโมทก็ดีเผื่อเขาสั่งเป็นแพ็คอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ได้
เดี๋ยวพวกผมส่งมาให้อะไร
ได้
ค่ะสั่งมาให้
อายุลองชิมก่อนเลยเนี่ยถ้าไม่อร่อยได้พูดต่อหน้าเลย
พี่ยุนไม่กิน พี่ยุนไม่กิน
เอาเลย เนี่ยเอาเลย
ต้องให้แฟ
พี่ลองชิมก่อน
นพี่ยุทธนี่ไปการันตีที่บ้าน
เดี๋ยวต้องให้
เออ
คนที่บ้านกินครับ
กินกับ
ต้องถามด้วยว่าแฟนคนไหนนะ
กิน
<laughs> ไม่ใช่พี่เหรอ
ใคร พี่ไม่ใช่พี่บีเหรอหนูพูดเอาคลิป2 รอบแล้วนะแฟนพี่บีนะ <laughs> ไม่ต้องวิ่งหนีเลย
งานเข้าไอ้ผมอีกแล้วเนี่ย
แฟนพี่ไม่ดูคลิปหนูหรอก
โอเคครับ
โอเคนะคะน่ารักน่ารักนะคะ
น่ารักนะครับผมพี่รปภที่เขาเนาะ
ใช่
นะครับ
นะคะ ได้นะคะก็ นี่ <coughs> แหละค่ะ แบ่งปันกันนะคะมันดูมีความสุขกว่าขาย แต่น้ำนี่ขายนะคะ <laughs> ทำขายพี่ทุกวัน <laughs> โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะนะคะ
ครับผม
ค่ะนะคะก็ขอบคุณ FC
จักนาทีแล้ว
5 นาที
5 นาทีเหรอ
6
ลงคลิปเหรอ
อ่ะนะคะก็ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปย้อนหลังให้น้องมุกตามพาเพลินค่ะบ๊ายบายนะคะ FC นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเก็บร้านก่อนนะครับ
ค่ะนะคะเก็บร้านก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อกับข้าวเนาะนะคะเคลียร์บัญชีด้วยขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ